สามสองหนึ่งไป ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็พบกับช่องเดินลำพาซ่ากันอีกแล้ว ไม่ใช่ผิดช่อง
Lampt ขี้ไม่ออก
เฮ้ย
Happy birthday กินไปกินเหี้ยอะไรไม่รู้
ได้ได้ เลยฉันเลิฟล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะมาพบกับช่องร้านมือถือกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่ในแบบ theme park tycoon two อี พี ที่สิบนั่นเอง
เร็วเมื่อไหร่มันจะเริ่มไหมแม่เย็ดกูรออยู่
ก็รอเหมือนกันเนี่ย รอมันเมื่อไหร่จะหยุดพูดฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวให้ปิดคอมแล้วไปข้างนอก ไม่ได้ห้ามร้องเดี๋ยวจะร้องไปร้องข้างนอก โอ้ยได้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 
โอ้ยมึงก็หนักพอๆกันนะไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดเลยไอ้สัตว์
อาร์ สิบห้า เกตโมเดลนี่คืออะไรวะ โอ้ เกตก็คือจะวิ่งเออดาดามากขึ้น เนี่ย ตอนแรกมันเนี่ยมันก็จะเดินกันดีๆมันจะไม่เดินดีเดินเดินดาดามาเมื่อกี้ เมื่อกี้คือเดินเดินเดินดาดามากเลยนะบอกให้เกมนี่เดินไม่มีแบบโอ้ยไม่เป็นผู้ดีจีนแดงเลยเว้ยเดินเนี่ยต้องเดินแบบนี้เออเป็นผู้ดีเนี่ย มาพร้อมละ
สวัสดีสวัสดีสวีดัสสวัสดีสวาซาบิ
เปิดคลิปไปแล้วโอเคทุกคนพอเปิดมานะ ทางเข้าของเราก็จะเป็นทางเข้าที่เป็นทรงเรียกว่าทรงเรขาคณิตนะ แล้วก็จะมีไอ้นี่นะไฟย้อยลงมา นี่มีควันด้วยทุกคนมีควัน แล้วก็มีต้นไม้ ซึ่งก็จะมีเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่นแบบเริ่มต้น นี่มีม้าหมุน นี่ตรงนี้ก็มีเป็นถ้วยน้ำชา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมุนสามร้อยหกสิบองศา พอเดินเข้ามาทุกคนเราก็จะเจอกับศูนย์อาหารของเรานะ แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์เจ้าของของเรานั่นเอง แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเยอะแยะเลยนะ พอเดินตรงมาก็จะเจอกับหอคอยแล้วคนที่ขึ้นไปดูขึ้นไปดูวิวข้างบนได้นะ ก็เป็นกระจกนะให้นั่งดูได้ ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านทรายทองนะ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Golden Sand Village และเมืองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเมืองส้วมโรมันนั่นเอง โอเคทุกคนพอเข้ามาแล้วก็จะเจอกับร้านโลเฮาส์คาเฟ่นะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นร้านน้ำกับร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งให้นั่ง ตรงข้ามกันจะมีร้าน gift shop นะเอาไว้ซื้อของฝากได้ เดินมาตรงหัวมุมฝั่งนี้ก็จะเจอกับร้านขายหมวกนะ กับร้านขายบอลลูน พอเดินมาฝั่งนี้นะ เราก็จะเจอกับเครื่องเล่นนะ หรือว่าอันนี้เป็นบ้านนั่นเอง เป็นบ้านที่เป็นเครื่องเล่นนะ ชื่อบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านทรายขาว โอเคทุกคนในบ้านหลังนี้เราก็จะแต่งเป็นธีมคริสต์มาสนะ
คิดมากหรือเปล่า
<laughs> เหมือนกันแหละนะ เป็นธีมคริสต์มาสซึ่งก็จะมีพี่ snowman นะเขาเล่าเวลาทุกคนนะทุกคนนะ เวลารถมาจอดตรงนี้ใช่ไหม snowman ก็จะถามว่า do you want to build snowman
กูหมดคำจะพูดเลยไอ้เหี้ย
โอเค เราไปที่อื่นกันดีกว่า พอเดินออกมานะฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเรานะ แล้วก็จะมีรูปปั้นนะของคุณเอ๋ยอยู่ตรงนี้ที่ตั้งเอาไว้โอ้ต้นไม้บังนะ ก็จะมีรูปปั้นของคุณเอ๋ยนะ ตั้งไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นผู้สร้าง
มึงใครเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันคนดูแหละ
กูว่านึกว่าแฟนเก่ากูไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ
<laughs> ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ โอเคแล้วตรงนี้สวนตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่ร่มรื่นมากนะ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะ ซึ่งก็สบายดีไหมครับ
สบายดีหรือเปล่า
เขาเขาไม่เคยรู้พอเราเดินออกมาเราก็จะเห็นกับหอคอยนะ
เขาไม่เคยรู้
จะเรียกว่าเชิงหอคอยไม่ได้ต้องเรียกว่าหอนาฬิกาของเรานั่นเอง ซึ่งข้างในนี้ก็จะมีรูปปั้นของผู้สร้างแต่ละคนนะ ซึ่งก็จะได้แก่คุณเอ๋ย คุณปีมคุง คุณโมเดล และก็คุณยุนนะครับ พอเดินมาฝั่งนี้ ก็จะพบเจอกับหมู่บ้านทรายขาวนั่นเอง พอเดินมานะ ก็ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมีเขียนว่า Disney California Adventurer นะ ซึ่งก็จะมี Snowman อีกแล้วนะครับท่าน แล้วก็มี Let it go Let it go <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าทุกคน แล้วก็พอเดินมาก็จะเจอกับ Snowman อีกแล้ว เขาอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลยนะเนี่ยคนนี้เนี่ย ซึ่งเดินเข้ามาก็จะเจอกับร้านหมวกนะ ซึ่งก็จะขายหมวกต่างๆ ก็คือมีหมวกไดโนหมวก pirate นะ หมวกซานตาคลอสหมวกเอ่อแม่มด แล้วก็มีบอลลูน พอเดินตรงมาก็จะเจอกับต้นคริสต์มาสตั้งเด่นงามตังหง่าเลยนะซึ่งก็จะมีของขวัญวางอยู่ใต้นี้ พอเดินมาด้านซ้ายก็จะเจอกับ ร้านยัวมัมคาเฟ่หรือภาษาไทยก็
โห
<laughs> ร้านยัวมัมคาเฟ่แล้วถ้าแปลเป็นชื่อไทยจะแปลว่าอะไรครับคุณวิน
คาเฟ่แม่มึง
ขอบคุณครับ ซึ่งข้างในก็จะมีร้านเฟรนช์ฟรายมีอ่าไอศครีมอ่ามีพิซซ่า แล้วก็มีอะไรวะเนี่ยเขาขายอะไร ไม่ทราบคุณพี่ขายอะไรครับ ไม่ตอบเลยขายอะไรวะ อ๋อสายไหมนั่นเอง พอเราเดินมาฝั่งนี้นะ เราก็จะเจอกับเครื่องเล่นนะ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์อยู่กันนะทำไมมอเตอร์ไซค์มัน
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
อยู่กันนะ มอเตอร์ไซค์วิ่งกลับด้านหรือตาเราหลอนไปเอง แล้วก็ถัดมานะก็จะมีทางเข้าของสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่ง เข้ามาก็จะเป็นสวนสาธารณะนะที่มีความร่มรื่นในฉบับของหิมะ แล้วก็จะมี เป็นร้านอาหารอีกแล้ว นะมีคุณพี่สุดหล่อแล้วก็ ผมเขาหายไปไหนวะ พอเราเดินมาด้านนี้นะทุกคน เราก็จะเจอทางเข้าอีกทางหนึ่งนะ ซึ่งเขียนป้ายว่า Snowland แต่ว่าที่จริงก็เป็นหมู่บ้านทรายขาวของเรานะ พอเดินมาด้านนี้จะเป็นโซนของเมืองเขตร้อนนะหรือทะเลทรายนั่นเอง ซึ่งบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ชื่อว่าบ้านทรายทองนั่นเอง หรือ Golden Sand House นะทุกคน ซึ่งบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านต้นแบบของบ้านทุกหลังในเมืองนี้เลยนะนะ ซึ่งข้างในก็จะมีขายน้ำขายพิซซ่าและขายไอศครีมนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทางนี้กันดีกว่า ซึ่งข้างหน้าของพวกเรานะก็จะเป็นเป็นผู้คนที่กำลังเดินสวนไปสวนมานะไม่ใช่ อ่าเป็นโบราณสถานบ้านทรายทองของพวกเรานั่นเองนะซึ่งนี้ก็มีเครื่องเล่นนะ และข้างในนี้ก็จะเป็นถ้ำนะ แล้วก็มี น้องเป็ดอยู่บนแม่น้ำนะ เดินมาก็เจอกับเครื่องเล่นต่างๆนะนี่ตรงนี้ก็มีวิวของในถ้ำนะทุกคน ลงไปดูได้ด้วยการนั่งเครื่องเล่นของเราพอเดินตรงนี้มาตรงนี้ก็จะมีเป็นเครื่องเล่นต่างๆนะทุกคนแต่เราจะพาขึ้นไปข้างบนกันซึ่งตรงนี้ก็มีทางแยกเหมือนกันนะก็คือจะขึ้นไปข้างบนสุดนะขึ้นไปดาดฟ้าของโบราณสถานกับเดินมาข้างหน้านะตรงนี้ก็ถือว่าวิวสวยใช้ได้เลยเดินเข้ามาข้างในก็จะมีรถไฟนะทุกคนซึ่งก็ให้ขึ้นใช้บริการได้และตอนนี้เป็นเครื่องเล่นน้ำนะที่จะพาทุกคนเข้าสู่ถ้ำนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปข้างบนนะของสวนสนุกไม่ใช่เราจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนของโบราณสถานของพวกเรานะซึ่งก็จะมีร้านอาหารมากมายเลยแล้วก็มีรางรถไฟตรงนี้ด้วยและข้างหน้าก็จะเป็นรถไฟโมโนเรลของเรานะซึ่งเราจะใช้เป็นรถไฟใต้ดินแต่ว่าถ้าเราทำใต้ดินบนโบราณสถานมันจะลำบากเลยย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนแทนนะโอเคทุกคนเราก็จะเดินลงมานะแล้วก็จะเจอกับร้านอาหารนะแล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆมากมายเลยนะทุกคนแล้วก็ทางนี้ก็จะมีรถไฟใต้ดินของพวกเรานั่นเองแล้วตรงกลางนี่ก็จะเป็นตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้อย่างนี้แล้วก็เป็นแม่น้ำออกมานะทุกคนซึ่งก็จะมีต้นคริสต์มาสอีกแล้วนะแล้วก็มีพลุพอเดินมาฝั่งนี้ ก็จะเจอกับ รถไฟอีกแล้วและตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะชิงช้าสวรรค์ตรงนี้ก็เป็นจุดพักผ่อนได้นะมีเครื่องเล่นต่างๆแล้วก็จะกลับมาที่ตรงกลางของพวกเราต่อมาจะพาไปด้านซ้ายของเรากันดีกว่าในฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเครื่องเล่นรถไฟเหาะทุกคนก็จะมีเครื่องเล่นอย่างนี้นิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้เป็นรถไฟแห่งแรกนะทุกคนที่เราได้สร้างกันไว้ใน อี พี ที่สอง แล้วก็มาดูด้านซ้ายจะมีเครื่องเล่นนะเป็นรถและก็ข้างหน้าจะมีป้ายอ่านว่าศาลเจ้าแม่น้ำเขียวเราจะพาไปสักการะศาลเจ้าแม่น้ำเขียวกันนะทุกคนเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับศาลเจ้าแม่น้ำเขียวนั่นเองซึ่งศาลนี้เป็นศาลที่ทำให้ช่องของพวกเราดังขึ้นมาได้ต้องสักการะเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณแม่ซึ่งหันมาข้างหลังปุ๊บเราก็จะเจอกับเครื่องเล่นรถไฟเหาะและก็รถไฟใต้ดินนะทุกคนซึ่งศาลเจ้าแม่น้ำเขียวก็คือปกป้องรักษาในพื้นที่สวนสนุกของพวกเรานะถือเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆและข้างหลังของพวกเราก็จะมีรถไฟเหาะนะทุกคนซึ่งถ้าเดินตรงต่อมานะเราก็จะเจอกับลานจอดรถของพวกเราตัวนี้จะเป็นตั๋วทุกคนซึ่งใครจอดรถเสร็จก็มาซื้อตั๋วได้เลยด้านข้างของพวกเราก็เจอกับรถไฟเหาะอีกแล้วนะทุกคนพอเดินตรงมาก็จะสุดของสวนสนุกแล้วก็จะมีบ่อน้ำให้ทุกคนให้พักผ่อนนั่งพักผ่อนได้หลังจากนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปด้านซ้ายกันนะทุกคนด้านซ้ายของพวกเราทุกคนก็จะพบกับตลาดนั่นเองซึ่งก็จะมีร้านค้ามากมายมาขายของเลยทุกคนซึ่งก็จะมีต้นคริสต์มาสกันอีกแล้วแล้วก็มีรถไฟลงมาจอดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของรถไฟใต้ดินของพวกเราเลยนะตรงนี้ก็จะมีรถไฟผ่านไปผ่านมาอย่างบ่อยครั้งแล้วก็มาเดินเล่นได้นะแถวนี้บอกเลยว่าร่มรื่นมากๆแล้วก็มีที่นั่งให้รับประทานอาหารกันได้นะทางนี้ก็เป็นทางที่จะพาทุกคนขึ้นไป ในส่วนของเมืองส้วมโรมันของพวกเรานะ เราใช้ first person ทั้งคลิปเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่า first person เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นรายละเอียดแบบที่คนเขาเดินกัน พอเดินมาทางนี้นะทุกคนเราก็จะเจอกับรถไฟนะ ที่จะขึ้นไปจอดบนชานชาลาข้างบนนู้น และตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสายขาวที่มีสะพานเชื่อมอยู่ตรงนี้นะ เป็นทางเชื่อมระหว่างเครื่องเล่นหงส์นะที่ไอ้ขี่แล้วก็เราจะทำทางออกไว้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ให้ลงมาตรงนี้นะทุกคน นี่คือทางออกนะ ซึ่งก็จะเห็นวิวของรถที่ขี่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะทุกคน ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะทุกคนที่เชื่อมกับแม่น้ำนะ แม่น้ำนี้มีชื่อว่าแม่น้ำเจ้าแม่น้ำเขียวนะ ซึ่งก็จะมีเครื่องเล่นแล้วก็มีอะไรขับผ่านไปผ่านมานะร่มรื่นนะ แนะนำนะเครื่องเล่นนี้เล่นตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันร้อนมาก พอเดินมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมาบรรจบกับทางเข้าของเมืองส้วมโรมันนั่นเอง ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปบนหอคอยกันดีกว่า ไปชมวิว โอเคแล้วทุกคนตรงนี้ก็เป็นชั้นบนสุดของพวกเรานะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันจะเห็นทั่วทุกทิศเลยนะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนที่จะจากไปเราขอปิดคลิปด้วยการพาทุกคนไปนั่งรถไฟกันดีกว่า ไป
โอ้โหทำไมมึงพูดแบบเป็นทางการจังวะ
เอาคนหล่อต้องพูดทางการนี่แหละ
โอ้ กูระเบื่อความมั่นหน้าพี่บ่ายเลยเนี่ย
<laughs>